สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานธงทีมค่ะ โลโก้ที่เห็นตอนนี้นะคะ เป็นธงทีมของลูกค้านั่นเองค่ะ เป็นลายที่ลูกค้าทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ งานจริงนะคะจะบอกว่าสวยคมแล้วก็ชัดมากๆเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ ให้ดูงานก่อนให้ดูงานก่อน โอ้โห มีถุงมือธานอสด้วย อันนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ของลูกค้าเอง มีรูปฟุตบอลนะคะ แล้วก็ โลโก้แบบโลโก้นะคะ ก็จะเป็นทรงเหมือน เป็นไม่เชิงสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นทรงของโลโก้นั่นเองค่ะ มาจากทีมงานของ TG Globe นะคะถุงมือเลยก็คือทีมงานถุงมือธานอสนั่นเองนะคะจำง่ายๆ <laughs> ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ งานจริงสวยมากเลยสวยเหมือนแบบเลยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับงานธงทีมทุกชิ้นนะคะ เราจะมีการเย็บขอบกับเก็บงานรายละเอียดของงานแบบนี้นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนี่จะมีการเก็บขอบด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อให้ชิ้นงานนะคะ สวยงามค่ะ ที่สำคัญก็คือจะ พิมพ์นะคะ จะพิมพ์ด้วยความคมชัดนะคะ งานละเอียดงานสวยงานจริงต้องงานสวยคมชัดตามแบบที่ลูกค้าสั่งนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีหัวเสาสวยๆแบบนี้นะคะ มีเชือกให้ค่ะ มีเชือกให้ในเซตแบบนี้เลยค่ะ ทุกชิ้นงานก็จะมีเชือกให้นะคะ หัวเสาก็จะสวยกริบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็งานจริงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจัดส่งนะคะ ใครที่อยากได้ถุงมือแบบนี้นะคะ ถ้ามีโลโก้อยู่แล้วก็สั่งผลิตได้เลยค่ะเดี๋ยวเราวางแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีโลโก้นะคะ ก็สอบถามได้ค่ะ เรามีทีมออกแบบให้นะคะ แต่ว่าก็จะล่าช้านิดนึงเวลาแก้แบบนะคะ เพราะว่าบางทีลูกค้าโจทย์อาจจะต้องให้เรามาละเอียดนิดนึงเพื่อที่จะได้วางแบบให้ถูกใจที่สุดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสามารถวาดหรือร่างมาได้นะคะ หรือทำแบบได้เลยค่ะ ก็จบเลยงานก็จะสวยคมชัดอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ ส่วนการใช้งานนะคะก็นี่เลยค่ะ ใช้งานได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมคะ พอเรากลับด้านอีกด้านหนึ่ง ก็จะอ่านว่า TG Glove เหมือนเดิมนะคะ กลับมาอีกด้านหนึ่ง ก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานพิมพ์ให้ลูกค้าแบบ2ด้านนะคะ เราก็คือใช้งานได้2ด้านเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังและที่สำคัญคือทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลย งานสีงานพิมพ์ จะสวยคมแล้วก็ชัดเหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่ ให้ดูงานแบบทั้งชิ้นนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆจริงๆนะคะสำหรับ โอกาสดีๆในการผลิตงานแล้วก็ดูแลงานให้กับลูกค้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่ำนะคะ ก็สั่งมาได้ค่ะ2ผืน5ผืน10ผืนนะคะ เอาไว้เป็น ธงแลกเปลี่ยนธงฟุตบอลธงกิจกรรมนะคะ หรือว่าเป็นธงทีมก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นของรางวัลพิเศษนะคะ เอาไว้ติดรถติดในบ้านเป็นของสะสมก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะอ๋ออีกนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะ อยากติดต่อร้านเรานะคะ search มาได้เลยค่ะที่ ที่สนามศุภชุดกีฬานะคะ หรือ @poolsport ค่ะ ใส่ตัว at กันนะคะ POOL pool ค่ะ sport นะคะ ก็ SPORT sport ค่ะ @poolsport นะคะ มาเจอมาคุยกันก่อนได้นะคะ หรือว่าเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ